มีเมียแล้วมันก็ไปแล้ว บอกเลยเลยมันนั้นเลยลูกโป๊ะ เออไปมันก็บัตรไป มีเมีย
อืม
คิว
โอ้โห
มีเมียเนี่ย
ฮะ
เพราะว่าบัตรยัง
ไปนอนเล่นลูกลูกเมียเมียบอกนั้นเมียเก่งเมียบอกตาบอกเก่งบอกโจบอกเก่งตามที่ร้านบัตรโลกมันอะไรตาติตาคารวะคารวะสัพพติสังนิสุขาเตสุธรรมะเตสุสังฆาเตสุเตสุยัตตนาตุเหกาเยนวจาสักโนคันเตสังและกตาโทสังยังยังโทสังสังวรแม่นขุดเขตมาลักนะ
ย้ำ ไพ่ไพ่สีสุก
อื่นยามเชอะ
อืม
ผิดกติกา
ไพ่สี
ทิศ
ได้
สุกนะ
คูมัน
ใช่สีสุกเฮ้ยบ่แม่นทิศหนึ่งอะนี่นี่จักบ่ทิศหนึ่ง
ก็ถือ ก็ถือกันแล้วที่เหลือ
เออจะให้มันจะสึกกับเสามัน
บ่แม่นบ่แม่นเลย อืม
ให้ตอกในเจมันสักบาท
เออจระเข้ก็ได้
เอออ้าวงัวไม่ลายควายถอยยองบ่
มันก็ มันก็กัดถมแล้วมันกัดถมหมดดอก
อ้าวน้ำหอมน้ำจันทร์มีบดขวนคนแนวมาซาสร้างล้างตูนี่ผลหมากลากไม้มีบดขวนคนแนวแล้วพาฉินพาเพ
อันนี้
มาเลี้ยงให้เรือเกลือให้
ตอกนี้
อันนี้อีกบ่
อิ่มเลี้ยงเรือเกลืออิ่มเลี้ยงดูปูม่านแหล้วกินแล้วก็เพนทองก็ลงยอดลงไป
อืม
ผู้เมียนั่นผู้ผัวตอกไปก่อน
อีหยอดเงินนำ
ไม้สัก
ผู้เมียยอดลำหลัง
ฮะ
หยอดเงินนำ
เออ เดี๋ยวเราตอกอันนี้แล้วซะก่อน
เอา ใช่หรือ
ไม้สัก
ใช่หรือใช่
หลุมเดียวสองหลุมแค่นั้นอืมมันบ่ได้ใส่หลุมอื่นนะ
บอก โอ้ยบ่บอก
เออไม้สัก
ใช่แต่ส่งลมนี้บ่นี่บ่
เออใส่แต่สองหลุมนั่นมันเป็นอันนั้นอยู่เป็นสุดอยู่ตอกนี้นี่ตอก
เอาไหม
เอาให้
มายับ
นี้เลย
อ้อมฉันเอาให้อ้อม
มายับมา
อืม
เท่านั้น
ไม้กันเก่า
ตอกอ้อมเลย
บ่ได้ตอกนี้ละ
ส่งไหว
บ่ได้ ให้ตอกนี่เออ
มันมันเอาหยังต่อเอาแห้งหยังมาต่อ
เออกระยับออกมาจักหน่อยนี่มันใส่นี่มันเกาอันพูน
บ่เข้าทำบ่
เอาเอา
เอาแดก
เอาเอานี่
ทำนี้พอทำนี้พอ
ลงแดกลงผมก็ตอบกับมือทีแรกคนเอาเฮ้ยก็ตมือสองคนดุบ่ต้องก็ง่ายนะ
อืม
ทองหลางชัยพฤกษ์ชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์ราชพฤกษ์ก่อนบัดตรงนี้ใส่ใส่ใส่ตรงกลางเด้ไม้ขนุนเอ้ากระแปะใส่
โน้นบ่ได้เลยแปะใส่ซื้อเออ
เป๊ะเอาบ่เป๊ะบ่ได้เป๊ะหลายก็บ่ได้ห้องตีนเสา
เลย
ห้องตีเสาเสาเอียง
คิดอีก
เฮ็ดได้ซะ
เออ
เอาไว้นี่ละเดี๋ยวเขาจะจัดเอา
เออเอาเป๊ะข้าง
ไว้เลยไว้เลยเออ
พี่ได้พี่มันมันได้ใส่หลายอันอยู่
เอาเพนทองลงละบาดก็มานั้นเอาลงแหละ
เอาเงินมาลูกเงินมา
แผ่นทองน่ะเอาลงรถแผ่นทองบ่เป็นหยัง
เงินเหรียญโม
เอาเงินเหรียญเดี๋ยวเงินไทยพุ่นน่ะ
วางข้างเลยครับตีเสาวางไปในลักษณะนี้
เอ อ เงินใส่ในไหนเงินนะ
เออนี่ จันนี่ก็ยังขวางอยู่เด้นี่
ขอเจ้าดินเจ้าหญ้าเจ้าผ้าทองนี้เด้ตะเวนตกยับศอกตะเวนออกยับเห็นเบ่งมันปั่นพากันอยู่กันเศร้าเด้ มีบดขวนพาสมัครสมมากหวาน เครื่องกำของคุณมาบดขวนคนแนวเราจะมาค้ำมาคูในลูกหลานมานี่ให้พระกุ้มชุ่มเย็นอยู่ให้อยู่ดีไม่แห้งแดดป่วยไม่ใกล้มวยถึงนะให้เบกมันปั่นพากันอยู่เด้อมวยมาลูกพวกลูกหลานนั่นนี่เด้ให้ทั้งเฮ็ดทั้งหายทำมาค้าขึ้นเด้ไปทางไหนก็ให้มีผู้รักขอให้ผู้ไหวขอปั่นแล้ว มาขออยู่ขอเศร้านำขอเพิ่งขอใส่แล้วอยู่นี่นั่นมีเบิดผลหมากรากไม้เพิ่นหามาเบิดปลาเงินปลาทองหามาใส่นี่ละขอให้อยู่ดีไม่แห้งแดดบ่ให้ไหม้ไข่บ่ให้ถึงเนื้อบาดนี้ล่ะให้มีแต่ความสุขความจำเริญให้มีอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันสาธุมีปัญหากระทบกระทบแล้วเอาไปแบ่งบัตร
ยืนลงมาอยู่นี่แล้ว อืม
ไปแบ่งไปปั่นซักอมเลย
อ้อมเลยบ่
อืมเอาเบือนนี่แล้ว
เริ่มจากกันเพิ่นสิเว้าไปเรื่อย
เอานี่บ่สองเงาหมูสีเอานี่บ่
ๆบ่
เอานี่บ่ทีวีห่างนักเป้งเอานี่บ่
เออ
เออบ่เอา
เอาง่าแม่เบ้งบ่น้อยถุงเงินถูกคำบ่ให้บ่นคำบ่นคูณบ่
เฮ้ยเอาว่างนี้แล้วนี่
เอาว่างี้เลยติ
โอ้ยลูกหลานก็ตั้งตั้งแท่นพลานเห็นมาจับแล้วมาจับเด้อ
เออแม่นแล้วดอนคำดอนคูนดอนอืม
จับหลายคนหลายจับมา
อืม
ลูกหลานก็ตั้งตั้งแท่นพลานหิน
ดอนคำดอนคูนดอนอยู่ดีมีแห้งเอา
ลูกหลานก็ทางโพธิญาณลูกยิ่งลูกหลานก็ตั้งสามห้องสิบสองเสาบนคำบน้คูณบ่เฮ้ย
อ่า เอ ย อ่า
มาคุณเจ้าป้านไม้คุณขอมาคุณเจ้าป้านยอคุณยอด มาขอดเจ้าป้านไผ่ขอดในแล้วมาคำมาคูณในลูกหลานแล้วผู้ขาด
ไม่
ตั้งแต่นี้ต่อไปความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีแล้ว
อะไรบ่พ่อบ่เราดูด เราใส่กองดูดรถ
มีแต่ความสุขความเจริญเด้อบ้านเด้อทางกินทางฟ้า
เอออาจาธุไอ้คำคุณ
ทานสุขสำราญบานใจให้มี
ลูกหลานอยู่นะ
อายุวันโนสุขขังพลังมันเด้อ
ให้ร่ำให้รวยไปเรื่อยๆอ่าจ้า
มันเด้อนะอ้าว โอ้ ได้เวลายกแล้ว
ใช้เวลาในย่ำ
อ่า
ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่ หิวเบิ่งนาฬิกาตกเก้านาทีได้บ่
เข้าบ้านเข้าบ้าน
อยู่ดีไม่แห้งก็กุ้มชุ่มเย็นแล้วบ้านความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีแล้ว
เอาเอาเอาไป มามา
เอายกเอา
งัดตีนงัดตีนงัดตีน
เอางั้นว่าเลยข้าดอกไม้ได้ดอก
งัดไปงัดไปงัด
ไม่เด้อ
ยังตุ่มอีกอยู่
งัดดิงัดดิงัดดิมันยังบุ
บ่มี
บ่ มันมีเอียงเอาไปยังเอียงเอาไปยัง
เอาจับจับจับ ก็เอาออกอันนั้นนะเออเอาออกไปอยู่ข้างมันเออนั่นละตัวนั้นเราผิลึกเลย
เออเออเออ อะไรลง
ต้องไม้นี่เฉยๆ.